บูชายัญกลางป่า ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่ชื่อว่า บ้านโคกอาคม ซึ่งมีชื่อเสียงด้านให้แก่แผนการอันชั่วร้ายของเขา เหยื่อที่หมอผีก้องต้องการต้องเป็นคนบริสุทธิ์ที่ไม่เคยต้องมนต์ดำเพื่อให้การสังเวยเกิดผลสูงสุด แล้วแท้เขาก็ได้พบกับไพรวัน ชายหนุ่มวัย 20 ปลายๆ จากหมู่บ้านใกล้เคียงแก้ด้วยวิธีธรรมดา แต่ข้ามีทางหนึ่งที่สามารถพลิกชีวิตท่านได้ในชั่วข้ามคืน หมอผีก้องเริ่มสร้างภาพฝันที่สวยการสลายตัวบนแท่นบูชาในคืนเดือนดับที่จะถึง ในเวลาเดียวกัน หมอผีก้องได้เดินทางล่วงหน้าไปถึงใจเศษซากของศาลเจ้าโบราณที่พังทลาย ที่นี่คือจุดที่พลังงานลบ และพลังงานของวิญญาณเร่ร่อนมารวมตัวกันอย่างหนามีพิษ และน้ำมันผีตายโหงมาวางตามจุดต่างๆ ของวงยันต์ เขาใช้พลังอาคมที่ฝึกฝนมาเพื่อสะกด